สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ด่วนสะเทือนตลาดแมนยูเปลี่ยนเป้าล่าอดัมวอร์ตันแล้วนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งพรีเมียร์ลีกหลังอกหักจากบาเลบาเดินเครื่องเต็มสูบตามใบสั่งอโมริม คืออยู่ครับพี่น้องผมว่าเผลอๆอดัมวอร์ตันเก่งกว่าบาเลบาอีกเด้ครับพี่น้องเอาอยู่ครับคนนี้อายุหน่อยครับครอบครองบอลดีว่างบอลแม่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับโคตรนิ่งเลยฮะพี่น้องเอ่ย เปิดตลาดการสแกนนักเตะรอบสุดท้ายสุดเดือดแล้วนะครับเมื่อปีศาจแดงแมนยูไม่ยอมหยุดนิ่งหลังทุ่มงบประมาณทะลุ200 ล้านปอนด์ไปแล้วล่าสุดได้ล็อกเป้าหมายใหม่ไปที่อดัมวอร์ตันกองกลางอนาคตไกลของคริสตัลพาเลซ เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางหลังภารกิจไล่ล่าตัวคาร์ลอสบาเลบาจากไบรตันต้องลงอย่างน่าเสียดายแม้พรีเมียร์ลีกจะเปิดฤดูกาลใหม่ไปแล้วนะฮะแต่แมนยูภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมยังคงมีภารกิจสำคัญในการเฟ้นหามิดฟิลด์ตัวรับพลังงานสูงเข้ามาเป็นหัวใจของทีมหลังจากพลาดเป้าหมายตัวหลักอย่างคาร์ลอสบาเลบาที่ค่าตัวพุ่งทะยานแตะหลัก100 ล้านปอนด์ทำให้สโมสรต้องเบนเข็มอย่างรวดเร็ว ปฏิบัติการทาบทามเริ่มต้นขึ้นแล้วแหล่งข่าววงในเจ้านายเชื่อถืออย่างเกแฮมเบลลี่ซึ่งรายงานผ่าน United In Focus ได้ยืนยันว่าปีศาจแดงได้เดินเรื่องสอบถามข้อมูลกับอดัมวอร์ตันไปยังคริสตัลพาเลซอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและกำลังประเมินสถานการณ์เพื่อยื่นข้อเสนอต่อไปวอร์ตันถือเป็นนักเตะที่อยู่ในสายตาของทีมแมวมองของแมนยูมานานแล้วและถูกมองว่าเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่จะเข้ามาตอบโจทย์แท็กติกของอโมริมได้อย่างลงตัว ไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อพาเลซอาจเล่นตัวอย่างไรก็ตามภารกิจนี้ซอแวลเป็นงานหินเมื่อคริสตัลพาเลซไม่มีท่าทีต้องการเสียนักเตะแกนหลักออกจากทีมพร้อมกัน2คนในตลาดเดียวโดยเฉพาะเมื่อเอบริซี่เอเซ่อีกหนึ่งแข้งตัวฉกาจของทีมกำลังตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของท็อตแนมสเปอร์และเชลซีอย่างหนักเช่นกัน แผนสำรองและเป้าหมายระยะยาวแม้ดีลของอดัมวอร์ตันจะเต็มไปด้วยความท้าทายแต่แมนยูยังคงมีชื่อของมอร์เทนฮุยมันของสปอร์ติ้งลิสบอนและเฮเดนแฮกกี้เป็นอีก2ทางเลือกที่น่าสนใจ มองไปข้างหน้าสโมสรอาจกำลังวางแผนระยะยาวที่เหนือกว่าด้วยการปูทางเพื่อรวบตึงทั้งอดัมวอร์ตันและบาเลบาในซัมเมอร์หน้าเพื่อเป็นทายาทโดยตรงของกาซิมโลที่กำลังจะหมดสัญญาและเพื่อแบ่งเบาภาระของบรูโน่ เฟอร์นันด์สที่อายุมากขึ้นซึ่งหากทำได้สำเร็จแผงมิดฟิลด์ของปีศาจแดงจะกลับมาแข็งแกร่งและน่าจับตามากที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายปีเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห เอาให้มันได้พี่น้องอดัมวอร์ตันนี่ล่ะของจริงครับบ่ได้จกตา แอดมินหัวเป็นประกัน สยบข่าวลือบาเลบานะครับโพสต์เด็ดดับฝันปีศาจแดงประกาศกร้าวรักไบรตันผ่านโซเชียลมีเดียดับฝันปีศาจแดงอย่างเยือกเย็นคาร์ลอสบาเลบานะครับมิดฟิลด์อนาคตไกลของไบรตันออกโรงสยบข่าวลือย้ายซบแมนยูโดยการโพสต์สุดคมคายบนโลกโซเชียลมีเดียประกาศชัดยังมีความสุขดีในถิ่น The Amex Stadium ท่ามกลางสมรภูมิข่าวการซื้อขายนักเตะที่กำลังดุเดือด แม้จะตกเป็นเป้าหมายหลักที่แมนยูพร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อกระชากตัวไปบัญชาเกมในแดนกลางแต่ดูเหมือนว่าความพยายามของทัพปีศาจแดงจะต้องพบกับความผิดหวังครั้งใหญ่เมื่อล่าสุดบาเลบาได้เคลื่อนไหวครั้งสำคัญหลังจบเกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก กองกลางดาวรุ่งชาวแคเมรูนกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงในทันทีในเกมที่ไบรตันเปิดบ้านเสมอกับฟูลแลม 1-1 และโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจตลอด 69 นาทีที่อยู่ในสนาม ด้วยสถิติเกมรับอันยอดเยี่ยมป้องกันได้ถึง 5 ครั้งและการผ่านบอลที่แม่นยำถึง 90% ต่อย้ำคุณภาพที่ทำให้เขาเป็นที่ต้องการตัวของแมนยูโพสต์เดียวสะเทือนสารลับถึงผีแดงไฮไลท์สำคัญไม่ได้อยู่ที่ในสนามเพียงอย่างเดียวนะครับแต่เกิดขึ้นหลังจบเกมเมื่อบาเลบาโพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นที่แปลได้ว่าแค่ได้ทำในสิ่งที่รักที่สุดสุขใจที่ได้ลงเล่นในบ้านกับเพื่อนร่วมทีมไม่มีอะไรใหม่หรอกก็แค่เบอร์เสื้อกับทรงผมใหม่ก็เท่านั้นแหละ ประโยคดังกล่าวถูกตีความหมายว่าเป็นการส่งสารโดยตรงถึงข่าวลือทั้งหมดเป็นการยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงเดียวที่เกิดขึ้นกับเขาคือเรื่องเล็กน้อยภายนอกแต่ความจงรักภักดีต่อสโมสรยังคงเหมือนเดิมยิ่งไปกว่านั้น #RU บาเลบายังถูกมองว่าเป็นการเล่นคำอย่างชันฉลาดเพื่อบอกปัดทุกกระแสข่าวและยืนยันกับตัวตนกับเดอะซีกัสการเคลื่อนไหวครั้งนี้สอดคล้องกับท่าทีของฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์กุนซือไบรตันที่ยืนยันเสียงแข็งมาโดยตลอดว่าจะไม่ปล่อยสมบัติอันล้ำค่าของทีมออกจากสโมสรอย่างแน่นอนสถานการณ์ล่าสุดทำให้แมนยูนะครับต้องกลับไปตั้งหลักและตัดสินใจอนาคตของเงินก้อนโตที่เตรียมเอาไว้ว่าจะเบนเข็มไปหาเป้าหมายอื่นหรือจะยอมถอยทัพแล้วกลับมาใหม่ในตลาดรอบหน้าแต่ที่แน่ชัดในตอนนี้คือบาเลบาได้ปิดประตูใส่ลงละครแห่งความฝันด้วยตัวของเขาเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ กูบ่ได้หัวซ่าดอกกูไปอดัมวอตันดีกว่าเว้ยมีหลายคนอยู่ดอกพี่น้องเอ่ยจักอีหยังร้อยกว่าล้านว่าซั่นอันเตะยังกับอันเป็นนักเตะระดับโลกขายแพงโพด ด่วนสะเทือนด้านไก่ง่วงสามอภิมหาอำนาจลูกหนังตุรกีเปิดศึกนอกสนามประกาศสงครามล่าลายเซ็นอันโตนีปีกเจ้าปัญหาของแมนยูโอ้ยเมื่อใดมึงสิยายจักเตือว่ากูละเบื่อข่าวมึงละบักอันโตนีเอ่ยสมรภูมิตารางการนักเตะตุรกีลุกเป็นไฟนะฮะเมื่อสามยักษ์ใหญ่แห่งอิสตันบูลทั้งเบซิตัสเฟเนบาเช่และกาลาตาสลายประกาศจุดยืนชัดเจนพร้อมกระโจนเข้าร่วมวงเล่นละตัวอันโตนีปีกชาวบราซิเลียนของแมนยูมาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุก มึงปฏิเสธอีกบัตตินิกกูให้มึงไปเล่นอันทีมสุดสำรองอยู่21 ปีแล้วบักอันโตนี แหล่งข่าววงในเปิดเผยนะครับว่าทั้ง3สโมสรไม่เพียงแค่สนใจแต่พร้อมยื่นข้อเสนอที่ปีศาจแดงอาจปฏิเสธไม่ลงโดยมีเงื่อนไขสำคัญที่เหมือนกันคือดีลยืมตัวพ่วงกับออปชั่นซื้อขาดซึ่งเป็นสูตรสำเร็จที่ชันฉลาดในการลดความเสี่ยงทางด้านการเงินและเปิดโอกาสให้นักเตะได้พิสูจน์ตัวเองก่อนสถานการณ์ของอันโตนีในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อหลังยังไม่สามารถระเบิดฟอร์มเก่งสมราคาค่าตัวมหาศาลได้ทำให้การย้ายทีมครั้งนี้อาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายและเป็นที่จับตามองว่าแมนยูจะยอมรับข้อเสนอในรูปแบบนี้หรือไม่หรือจะรอข้อเสนอที่ดีกว่านี้เข้ามาอีก นับจากวินาทีนี้ไปศึกชิงตัวอันโตนีได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว มันสิไปแต่อันริวเบติสที่ละบัดตานีโอ้ย ฮือฮ่าแมนยูเตรียมกระชากอดีตแข้งผีร่วมทัพทวงความยิ่งใหญ่ฮึแมนผู้ใดเลยพี่น้อง เดอะซันนะครับสื่อจอมแสของเกาะอังกฤษรายงานมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำการทาบทามดาบิด เดเคอาผู้รักษาประตูชาวสเปนของมวลมหากาฬฟิออเรนติน่าให้กลับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะฮะโอ้ยเอาทนตัวห่วยพี่น้องหลวงพี่เดสิกลับมาอีหลีสัมบ่แต่ว่าแหล่งข่าวอันคือเป็นแต่บ่อยากเชื่อแต่เดอะซันพะนะ ความสนใจดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่โรเบน อเรมผู้จัดการทีมแมนยูประทับใจฟอร์มการเล่นของ เดเคอาระหว่างเกมที่ฟิออเรนติน่าบุกมาเสมอกับปีศาจแดง 1-1 ในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นเกมนั้นหลวงพี่เดเซฟมือแทบแตกและทางสโมสรกำลังทาบทาม เดเคอาเกี่ยวกับการกลับมาเฝ้าเสาช่วยทีมอีกครั้งโดยแมนยูได้รู้ข่าวมาด้วยว่า เดเคอาในวัย 34 ปีมีค่าสัญญากับฟิออเรนติน่าซึ่งทำให้สามารถย้ายทีมได้ด้วยค่าตัวที่ไม่สูงมากอีกด้วยนะฮะ สำหรับ เดเคอานะครับเคยค้าแข่งกับแมนยูในช่วงระหว่างปี 2011 ถึงปี 2023 และลงเฝ้าเสาเป็นสิ้น 545 นัดรั้งอันดับที่ 7 ของนักเตะที่ลงสนามให้กับปีศาจแดงมากที่สุดแต่ด้วยปัญหาเรื่องสัญญาทำให้เขาต้องอำลาสโมสรไป โดยเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูณตอนนั้นทุ่มเงิน 43.8 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับองเลโอนาน่าจากอินเตอร์มิลานเข้ามาแทนที่แต่จนถึงณตอนนี้ในด่านชาวแคเมรูนยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่น่าประทับใจได้เลยทำให้ปีศาจแดงมีข่าวกับผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างต่อเนื่องในยุคของการคุมทีมรูเบน อมริมและรายล่าสุดก็เป็นหลวงพี่เดดาบิด เดเคอานั่นเองนะฮะโอ้ สาธุได้แม่พี่น้องเอ่ย ขอให้ได้ขอให้ได้ครับหลวงพี่เดบอกได้เลยครับตอนมาอุ่นเครื่องกับแมนยูเซฟหลายหน่วยแห้งครับจกออกมาหน้าปากประตูพี่น้องเอ่ยส่วนบอกองเดโอนาน่าบ่ไหวล่ะครับไผสิเอาครับตรงเป็นตุงขนาดนี้กูเอาล่ะคนหนึ่งหลวงพี่เดมานี่รับรองครับจวดแน่นอนพี่น้องเอ่ยแต่แหล่งข่าวมันเป็นแต่เสืออยู่บ่ล่ะครับเดซันพี่น้องเอ้ยหลอกให้กูดีใจ อันกูเฒ่าแล้วก็เฮ็ดให้กูดีๆแน่โอ้ยหัวใจกูสิวาย นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 17 สิงหาคม แฟนๆห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับวันนี้แมนยูมีแข่งนะฮะเจอกับไอบูเนียอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเดี๋ยวหลังเกมเรามาคุยกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ผมคิดว่าแมนยูไม่แพ้นะครับผมเอาหูดากเป็นประกัน